ขนาดนี้เราลงปลาไป หลบดิหลบดิ
เมาปะเนี่ย
โอ้โหไม่เมา
ไอ้เหี้ยตื่นดิ เฮ้ย เฮ้ย
เออ
อืมยืนยืนนิดเดียวลองยืนดิลองยืนยืนดิ ไอ้ฟอน
ไอ้เหี้ยกูยืนไหวมึงไม่ต้องจับ
ยืน
กูยืนไหวนะ
ไม่ได้ดิ
ยืนยืนยืน นั่ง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 กูรู้ว่ามึงยืน เออจับจับ
เอาสักกูอีกแล้ว
โอ้
เอาแต่กูอีกแหละ
เอ้ยกูยืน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 มึงยืนมึงยืนดิ
ไอ้สัตว์เอาแต่กูไม่มีแรงเลยครับ
ช่วยช่วยช่วย นั่งเออนั่งก่อนนั่งก่อน เฮ้ยอย่าเพิ่งหลับ
ยืนโชว์ดิ
เออเพื่อนเขาเก็บกินมาม่ากันก่อน
มึงจะหนีกูเหรอ
เออมันจะหนีเหรอเนี่ย
มึงจะหนีหนีเนี่ยกูกูยืนไหวกูยืนโชว์นี่ เฮ้ยกูชูสองนิ้วโชว์เลยไหวกูไม่เมา เมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งไปด
กูไปที่ไหนแล้ว
ิ ไอ้บอลมันทำเป็นคนอย่างเงี้ยชอบนอนก่อนอย่างเงี้ยโอ้นั่งนั่งก่อนนั่งก่อนเออกินมาม่ารอก่อนเกาะไว้ไว้เกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้
อืมอืม
เออเกาะไว้
เนี่ยสาเหตุครับ
มึงคุยกับแก้วมึงคุยกับแก้วไว้ก่อนมึงคุยกับแก้วไปก่อน
มึงบ้าเปล่าแก้วมันตอบมึงได้ที่ไหน
มึงคุยดิอ่ะคุยก่อน
เฮ้ย
เออ ไหนล่ะเออแล้วเหี้ย
เดี๋ยวแก้วแตก
คุยดิ
จบเลย เออเถอะ
บ๊ายบาย ไม่ทำมาก
คุยดิ คุยดิมันถามมึงแล้วมึงชื่ออะไร
ชื่อบอลครับ
อ๋อแฟนชื่ออะไร
ชื่อวิววิวครับ
แน่ใจเหรอ
ไม่รู้ออฟฟิศด้วยมั้ง
ได้กันยังได้กันยัง
ยัง
แน่ใจ
เออ
เฮ้ยกูเป็นแก้วเนี่ยโกหกกูดิ
เออกูไม่เมาโจมึงอย่าแกล้งกูดิเฮีย
มึงมึงตอบแก้วอย่ามาตอบกู
มึงแกล้งมึงจะพูดกับกูได้ไงรู้เรื่อง
ก็เมื่อกี้มันก็พูดมึงอยู่อ่ะ
มึงบ้าปะแกล้งเนี่ยพูดได้สับไพ่ ไอ้พวกเด้งมั้ง ฮะสับไพ่รอเลย
เฮ้ยเอาใจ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 
อ้าวหล่นหมดไปเหี้ย
เก็บเก็บให้จัดเก็บให้ครบได้เหี้ยแล้วคงกูตบเลยอ่ะ
โอ้
น้ำไม่หมด
จะโทษกูเมาที่ไหนนะ ทำดิ
ไม่เมาไม่เมาเก็บเก็บ
อ่ะกูเจ็บแล้วเนี่ย โอ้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 เป็นไงนะ แล้วกูจะไปนอนแล้วเนี่ยกูไม่ไหวแล้วเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
นี่กูไม่เมาเลยเนี่ย
ก็ไม่เมาเอามึงก็รอเพื่อนได้ปะล่ะ รอเพื่อนได้ปะล่ะ
ฮะ รอแหมเพื่อนกัน
เออก็รอแล้วมึงบอกแล้วมึงบอกจะไปนอนก่อน
มันเดี๋ยวมาม่าต้มได้ป่ะกูไปต้มให้ก็ได้
ไอ้ที่เขาต้มเสร็จแล้วจะมากินแล้ว
เอาไปเลย
เก็บให้เสร็จดิวะ
ใจเย็นๆดิมึงรีบร้อนจังเลยโผ แม่ กูว่าเก็บของกูอยู่เนี่ย แต่กูเมาที่ไหนอะ ไม่ได้เมา
คุยกับยุง
อ้าวอ้าวอ้าว ไปมาม่าเป็นไงบ้างวะ
อ่ะมาดู
เออมันมันมานี่ลมเย็น
เฮ้ย
เฮ้ย
บอกว่าอย่าพึ่งนอนถาม
ไม่ได้เมาแล้วหน่อยเปล่า
ถามถามถามยกมันดิ
เฮ้ยเปิดไป
ผมเยอะ
เมาที่ไหนอะนะ
มึงเข้าไปดิไอ้จับมันดิ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยจะเอามันออกเหรอ
มึงว่ามึงไปไหน
มานั่งนั่งนี่นั่งพีนี่
นั่งเดี๋ยวถึงเดี๋ยวนั่ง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 เออ
เสียงดัง ลมเย็นวะอากาศเย็นเย็น ไอ้เหี้ย
มึงเมาไว้เนี่ยมึงเดินไม่ตรงเลย
ไอ้ตัดเอาซะกูไม่มีแรงเลยไอ้เหี้ย
อย่านอนนะมึง
เฮ้ยไม่ได้นอนไม่ได้นอนกูยืน
อย่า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 
นั่งนั่งไป
นั่ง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 เออ
เออเหี้ยเพื่อนสั่งให้นั่ง
เอาซะกูไม่มีแรงเลยไอ้เหี้ย
มึงคุยกับยอดหญ้าข้างหลังไว้นู่น
ว่าเอาจ้าจะคุยกับกูว่า
อ่ะทีแก้วมึงยังคุยได้เลยอ่ะทีแก้วมึงยังคุยได้เลย
โอ้โห
มึงนั่งมึงนั่งพิงไปมึงนั่งพิงไปมึงนั่งพิงไปเออ
โอ้ยเหี้ยชิบหาย
โทรศัพท์มันอยู่ไหนวะ
อืม
แล้วไหนต่อ